สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จุดหมายปลายทางของเราคือด้านหน้าเลยค่ะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารค่ะ แล้วก็เส้นทางที่เราสามารถจะเข้าไปที่วัดแห่งนี้ได้นะคะ ก็เป็นกระเช้าไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยแหละค่ะ เราต้องนั่งกระเช้าไปนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางเดียวที่สามารถจะไปวัดแห่งนี้ได้นะคะไอ้เจ้ากระเช้าเนี่ยเรานั่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ว่าก็แข็งแรงค่ะ ปลอดภัยด้วยค่ะ เราจะเห็นว่ามีสองฟากนะคะ ด้านหนึ่งก็ไปอีกด้านหนึ่งก็กลับค่ะ วัดแห่งนี้นี่นะคะ เป็นวัดที่อยู่บนเกาะกลางน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำค่ะ ฉะนั้นเอ่อเรียกง่ายๆว่าทัศนียภาพที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังนั่งอยู่ในกระเช้านะคะ เพื่อที่จะเอ่อเข้าไปที่วัดแห่งนี้นะคะ ที่เราเห็นด้านบนนี้ก็เป็นกระเช้าไฟฟ้าอีกจุดหนึ่งนะคะ เรียกง่ายๆว่าเขาก็มีอยู่หลายหลายกระเช้านะคะ ที่ใช้สำหรับบริการ ประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาที่วัดแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยเขาเปิดเพียงจุดเดียวค่ะ อาคารที่เราเห็นนี้เป็นที่พักของสงฆ์นะคะ ดูแล้วคลาสสิกเนาะ จะเห็นว่าอาคารแต่ละหลังเนี่ยรูปแบบการสร้างก็จะเป็นสถาปัตยกรรมทางตะวันตกนะคะ ก็งดงามเนาะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ วัดแห่งนี้เนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามกับพระราชวังบางปะอินนะคะ รัชกาลที่ห้าท่านโปรดให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลในขณะที่ท่านแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอินนะคะ อาคารด้านหน้าของเราเป็นโบสถ์นะคะ เป็นสไตล์ของโกธิกค่ะ เรียกง่ายๆว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปค่ะ ต้นไม้ที่นี่สูงใหญ่มากเลยนะคะ น่าจะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นเนาะ ต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ แต่ละต้นสูงใหญ่ค่ะ ขณะนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าโบสถ์นะคะ จะเห็นว่าโบสถ์มีลักษณะเหมือนโบสถ์คริสต์นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมโกธิกค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะ บริเวณหน้าโบสถ์ก็จะมีอาอาคารที่มีสถาปัตยกรรมทางตะวันตกทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นโพที่ด้านหลังของพระพุทธรูปนะคะ รัชกาลที่ห้าท่านทรงปลูกไว้ค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันภายในโบสถ์นะคะ พระประธานก็คือพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสค่ะ ด้านซ้ายมือที่เป็นไม้ก็เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ห้าเมื่อท่านทรงบำเพ็ญพระราชกุศลภายในโบสถ์อะค่ะ เขาจะใช้กระจกสีในการตกแต่งช่องหน้าต่างนะคะ ถ้าเราดูรอบๆแล้วเนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นความลงตัวนะคะ เป็นลักษณะของโบสถ์คริสต์ก็จริงค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยมีพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า โบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ ภายในโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเรามองรอบๆแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ที่เราเห็นภาพด้านบนนะคะ เป็นภาพของรัชกาลที่ห้าค่ะ ท่านทรงสวมครุยค่ะ และนี่ก็เป็นประตูทางเข้าโบสถ์นะคะ เอ่อ เมื่อเราอยู่ด้านในแล้วเรามองออกไปภายนอกโบสถ์เราก็จะเห็น เอ่อ เป็นภาพที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บนยอดแหลมของตัวโบสถ์นั้นก็คือระฆังค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้านี้เป็นสุสานหินนะคะ เป็น เอ่อ เรียกง่ายว่าเป็นหินสามชนิดค่ะ แล้วก็เป็นที่เก็บอัฐิ อาคารด้านหน้าเป็น เอ่อ พิพิธภัณฑ์นะคะ แต่วันนี้เขาไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปชมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกฟากหนึ่งอะค่ะ เรือกำลังมาเลยค่ะ ที่นี่เอ่อเป็นเกาะกลางน้ำ ฉะนั้นก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้อมรอบนะคะ ปีนี้น้ำเยอะนะคะ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ะ ของบางปะอินนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันเนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีกิจกรรมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราขอเดินเข้าไปชมนิดนึงนะคะ ไปค่ะ รูปปั้นที่เราเห็นก็เป็นรูปปั้นของพญารัตนกุลอดุลยภักดีค่ะ หรือจำรัสรัตนกุลต้นตระกูลของรัตนกุลนะคะ เป็นกำนันคนแรกของประเทศไทย ที่บริเวณเกาะบ้านเลนแห่งนี้นะคะ เดินไปอีกก็จะเจอประภาคารค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้เดินไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ไปชมบรรยากาศของมวลน้ำที่ค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมด้วยกันค่ะ ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นคาเฟ่นะคะ ก็สามารถนั่งดื่มกาแฟริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ที่นี่นอกจากเป็นวัดแล้วนะคะ ก็ยังเป็นโรงเรียนสอนปริยธรรมสำหรับพระภิกษุและสามเณรนะคะ แล้วก็ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่อาศัยอยู่บนเกาะกลางน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางเข้าออกของชาวบ้านในชุมชนเขาก็ใช้กระเช้าไฟฟ้าค่ะ หรือไม่ก็ใช้เรือค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ เราจะเห็นเส้นแบ่งกลางเนาะ ไอ้เจ้าเส้นแบ่งกลางเนี่ยค่ะ มันสามารถยกตั้งขึ้นได้นะคะ เขาจะใช้เป็นแนวกั้นน้ำเวลาที่ยามน้ำหลาก เพื่อกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในบริเวณวัดอะค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านของพวกเราแล้วค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรือมาแล้วป้าฝันมานั่งด้วยกันเร็วป้าฝันเร็วเร็ว เร็ว ป้าฝันเร็ว เอ๊ะตาทางนี้ลูกตาทางนี้ลูกว้าวเราอยู่กลางแม่น้ำแล้ว